ต่อไปนี้เป็นบทสนทนาของก๊อดและนิวนะคะ ว่าด้วยเรื่องหลักการของความมั่งคั่ง ก๊อดก็คือพระผู้สร้าง พระผู้เป็นเจ้า ก๊อดหรือซอส เป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งนะคะ ไม่ใช่เรื่องของศาสนานะคะ พี่ฝนนับถือศาสนาพุทธนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ หลักการของความมั่งคั่งตอนที่1 ก๊อดปัญหาของเธอก็คือการขาดความเข้าใจถึงหลักการของความมั่งมี ซึ่งมักมาพร้อมกับการตัดสินผิดๆว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่ว ฉันจะยกตัวอย่างให้เธอดู เธอมีความคิดว่าเงินคือสิ่งชั่วร้าย ขณะเดียวกันก็มีความคิดว่าพระผู้เป็นเจ้าคือสิ่งดี พระเจ้าอวยพร โอ้ my god ดังนั้นระบบคิดของเธอก็คือ พระผู้เป็นเจ้ากับเงินอยู่ด้วยกันไม่ได้ หรือความดีกับเงินอยู่ด้วยกันไม่ได้ จากผู้แปลค่ะ นิว มันก็จริงนะ ผมคิดแบบนั้นแหละ ก๊อดนี่ทำให้เกิดสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะทำให้ยากสำหรับเธอที่จะได้เงินจากการทำสิ่งดีๆ หมายความว่าถ้าเธอตัดสินว่าอะไรบางอย่างดีมากๆแล้วก็ เธอจะให้ค่าเป็นตัวเงินน้อย เพราะฉะนั้นยิ่งสิ่งใดดีขึ้นเท่าไหร่ มีคุณค่ามากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีค่าเป็นเงินน้อยลงเท่านั้น เธอไม่ได้เป็นอย่างนี้คนเดียวหรอก สังคมทั้งหมดของเธอก็เชื่อแบบนี้ ครูของพวกเธอจึงได้ค่าจ้างเป็นเศษเงิน ขณะที่นางแบบเปลื้องผ้าได้เงินเป็นถุงเป็นถัง ผู้นำของพวกเธอได้เงินน้อยมากเมื่อเทียบกับพวกนักกีฬาดังๆ จนรู้สึกว่าต้องขโมยหรือคอร์รัปชันเพื่อจะสร้างความแตกต่างได้ พระและนักบวชต้องใช้ชีวิตด้วยขนมปังกับน้ำเปล่า ขณะที่พวกเธอขว้างเงินให้เหล่าดารานักร้องไม่อั้น ลองคิดดูสิ อะไรที่เธอเห็นว่ามีคุณค่าภายในสูง เธอยืนยันว่าจะต้องมีราคาถูก นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานวิจัยโดยลำพัง เพื่อหาวิธีรักษาโรคเอดส์ต้องอ้อนวอนขอรับเงินบริจาค ขณะที่ผู้หญิงซึ่งเขียนหนังสือเกี่ยวกับ108วิธีมีเซ็กส์และทำเทปขายพร้อมจัดสัมมนาสุดสัปดาห์เพื่อสอนเรื่องนี้ต่างร่ำรวยเป็นเศรษฐี การทำให้ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดนี้คือลักษณะของตัวเธอ ซึ่งเกิดจากความคิดผิดๆ ความคิดผิดๆที่ว่าก็คือความคิดที่เธอมีต่อเรื่องเงินทอง เธอรักเงินแต่ก็บอกว่าเงินคือรากเหง้าของความชั่วร้ายทั้งมวล เธอบูชาเงินแต่กลับเรียกมันว่าเงินโสมม เธอเรียกบางคนว่าพวกรวยอย่างน่าเกลียด และถ้ามีใครสักคนเกิดรวยขึ้นมาจากการทำสิ่งดีๆแล้วก็ เธอจะตั้งข้อสงสัยขึ้นมาทันที เธอทำให้เป็นเรื่องผิดไป ดังนั้นแพทย์ไม่ควรทำเงินได้มากเกินไป หรือไม่ก็ควรเรียนรู้ที่จะระวังเรื่องนี้ให้ดี และนักบวช โอ้ พวกนางยิ่งไม่ควรจะหาเงินได้มากๆ สมมุติว่าเธอยอมให้ผู้หญิงบวชได้นะ ไม่อย่างนั้นต้องมีปัญหาแน่ เธอเห็นไหมว่าในความคิดเธอน่ะ ใครที่เลือกติดตามเสียงเรียกสูงส่งที่สุด คนคนนั้นควรได้รับค่าจ้างต่ำสุด ใช่ ถูกต้องแล้ว เธอควรขบคิดเรื่องนี้นะ เพราะมันเป็นความคิดที่ผิดจริงๆ นิว ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่ผิดหรือถูกซะอีก ก็อดก็ไม่มีไง มีแค่สิ่งที่เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ต่อเธอเท่านั้นแหละ คำว่าถูกกับผิดเป็นคำสัมพัทธ์ ฉันใช้ในเชิงนั้นตลอดเมื่อจะใช้คำนี้ ในกรณีนี้เมื่อเปรียบกับว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเธอ เปรียบกับสิ่งที่เธอบอกว่าต้องการ พูดได้ว่าความคิดเรื่องเงินทองของเธอเป็นความคิดที่ผิดพลาด จำไว้ว่าความคิดมีพลังสร้างสรรค์ในตัวเอง ดังนั้นถ้าเธอคิดว่าเงินเป็นสิ่งไม่ดี แต่คิดว่าตัวเองดี เธอก็จะเห็นความขัดแย้งตรงนี้ ทีนี้โดยเฉพาะเธอ เธอได้แสดงออกถึงจิตสำนึกแบบนี้มากเป็นพิเศษ สำหรับคนส่วนใหญ่ความขัดแย้งนี้ไม่ได้มากเท่าเธอ พวกเขายอมทำสิ่งที่เกลียดเพื่อยังชีพ ก็เลยไม่รังเกียจอะไรที่จะทำเงินจากมัน พูดง่ายๆก็คือทำสิ่งไม่ดีเพื่อจะได้สิ่งไม่ดีตอบแทน แต่เธอรักสิ่งที่เธอทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เธอเทิดทูนกิจกรรมที่เธอกระโจนใส่ ดังนั้นสำหรับเธอและในระบบคิดของเธอแล้ว การได้เงินก้อนใหญ่จากสิ่งที่ทำ จึงเป็นการรับสิ่งไม่ดีจากการทำดี ซึ่งเธอรับไม่ได้ เธอยอมอดตายดีกว่ารับเงินโสมมจากการกระทำอันบริสุทธิ์ใจ อย่างกับว่าการกระทำนั้นจะเสียความบริสุทธิ์ไป หากเธอได้เงินจากมันงั้นแหละ ทีนี้เลยเกิดความลักลั่นในเรื่องเงินขึ้นมาจริงๆ เพราะส่วนหนึ่งของเธอปฏิเสธเงิน อีกส่วนก็ขุ่นเคืองที่ไม่มี จักรวาลเลยไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรกับเรื่องนี้ดี เพราะได้รับทั้งสองความคิดที่แตกต่างสุดขั้วจากเธอ ชีวิตทางการเงินของเธอจึงยื้อยุดไม่ไปไหนอยู่อย่างนี้แหละ เพราะตัวเธอยื้อยุดในเรื่องเงินนั่นเอง เธอไม่มีความคิดรวมศูนย์ที่ชัดเจน เธอยังไม่มั่นใจจริงๆเลยว่าอะไรจริงแท้สำหรับเธอ และจักรวาลก็เป็นเพียงเครื่องถ่ายเอกสารขนาดใหญ่ ซึ่งก็เพียงแค่ถ่ายสำเนาความคิดของเธอออกมาเท่านั้นเอง มีทางเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ได้ นั่นคือ เธอต้องเปลี่ยนความคิดที่มีต่อเงินเสียใหม่ พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะสำหรับใครที่ร้องขอต่อจักรวาลหรือว่าพระผู้เป็นเจ้านะคะ ในเรื่องของเงินทองความมั่งคั่งร้องขอก็คือการขาดนะคะ เราสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะคะมาติดตามฟังตอนที่2นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามฟังตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ